ท่านผู้ชมครับที่ผ่านมาเรามักจะเห็นสิ่งประดิษฐ์ที่ช่วยกันประหยัดพลังงานในรถยนต์เป็นหลัก แต่วันนี้เรามีสิ่งประดิษฐ์ที่ช่วยประหยัดพลังงานในรถจักรยานยนต์ด้วยครับ
อ้าวน้องเร่งบิดเร่งบิดอย่างนี้ สิ้นเปลืองน้ำมันโดยใช่เหตุหรือเปล่าครับ อ๋อที่แท้ผมก็เข้าใจผิด เพราะที่เขาเร่งเครื่องอย่างนี้ ก็เพื่อจะทดสอบให้เราเห็นถึงประสิทธิภาพของสิ่งประดิษฐ์ ที่ประหยัดน้ำมันในรถจักรยานยนต์ ที่เรียกว่าระบบ VVL หรือ Variable Valve Lift ยังไงล่ะครับ
ระบบ VVL ของเรานะครับอาจจะแตกต่างกับระบบเดิมนะครับก็คือถ้าเกิดเป็นระบบเดิมเนี่ยนะครับจะเป็นมุมเพลาลูกเบี้ยวแบบเปิดจังหวะเดียวนะครับไม่ว่ารอบต่ำหรือรอบสูงเนี่ยจะเปิดเพียงจังหวะเดียวของเราจะเป็นมุมเพลาลูกเบี้ยวนะครับซึ่งมีขนาดเปิด ในตำแหน่งที่ต่ำนะครับแล้วก็มันเปิดในตำแหน่งที่สูงก็คือเมื่อเครื่องยนต์ทำงานอยู่ในรอบต่ำนะครับระบบ VVL จะใช้มุมเพลาลูกเบี้ยวในการเปิดที่น้อยนะครับจะสังเกตเห็นได้ว่าจะมุมน้อยนะครับในรอบต่ำนะครับและเริ่มมีการเคลื่อนที่ของรถนะครับหรือว่ารอบเครื่องยนต์สูงๆเนี่ยเราจะใช้มุมเพลาลูกเบี้ยวนะครับเปิดที่มากขึ้นนะครับเริ่มสูงเริ่มมากขึ้นนะครับตามจนถึง กำลังงานสูงสุดของรถจักรยานยนต์นะครับ
ก็อย่างที่น้องเขาบอกแหละครับว่าเพลาลูกเบี้ยวแบบเรียวที่มีมุมไม่สม่ำเสมอกันนี่แหละครับ ที่เป็นจุดเด่นของระบบ VVL นี้ เมื่อเครื่องยนต์ทำงานอยู่ในรอบต่ำเพลาลูกเบี้ยวจะอยู่ที่มุมน้อยทำให้ลิ้นเปิดปิดไอดีปล่อยอากาศให้เข้าไปที่ห้องเผาไหม้น้อยลง อัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันก็จะน้อยลงไปด้วย ต่อเมื่อเครื่องยนต์ทำงานในรอบกำลังสูงๆมุมของเพลาลูกเบี้ยวก็จะเปลี่ยนมุมเป็นมุมสูงตามรอบของเครื่องยนต์กระบอกสูบเคลื่อนที่มากขึ้นและทำการอัดอากาศให้เข้าไปในห้องเผาไหม้ได้มากขึ้นซึ่งทำให้การเผาไหม้สมบูรณ์มากขึ้นตามไปด้วย
ลูกเบี้ยวที่เราทำมาเนี่ยเราผลิตขึ้นมาเองนะครับเราได้แนวคิดหรือว่า แนวที่ว่าถ้าเกิดเราลดการ เปิดของลิ้น IDD ได้เนี่ยมันน่าจะช่วยลดพลังงานในรอบต่ำได้ก็คือในระบบเดิมเนี่ยไม่ว่าจะเป็นรอบต่ำหรือรอบสูงเนี่ยจะเปิดจังหวะเดียวอากาศก็จะเข้าเท่าเดิมใช่ไหมครับก็คือว่าจะเป็นการใช้เชื้อเพลิงโดยทั่วไปนะครับแต่เราเนี่ยสามารถลดใช้นะครับพลังงานน้ำมันเนี่ยให้น้อยกว่ารถระบบเดิมได้ครับ ก็คือเราเทียบได้แล้วประมาณ ประหยัดกว่าระบบเดิมก็คือ 15.18% ครับผมซึ่งในตัวนี้นะครับเรายังต้องมีการพัฒนาหรือว่าการทดลองต่อไปอาจจะประหยัดได้ถึง 20-30% ก็ว่าได้ครับผม
น่าส่งเสริมไหมครับแนวคิดดีๆของเยาวชนคนรุ่นใหม่ที่ช่วยกันประหยัดเชื้อเพลิงแบบนี้นอกจากความภูมิใจที่ได้สร้างสรรค์สิ่งประดิษฐ์ที่ช่วยประหยัดพลังงานแล้ว น้องๆเหล่านี้ก็ยังได้ภูมิใจกับรางวัลชนะเลิศระดับชาติและรางวัลผู้ทรงคุณวุฒิประเภทเพิ่มประสิทธิภาพการใช้พลังงานจากงานวันนักประดิษฐ์อีกด้วยล่ะครับ
ขณะนี้รถจักรยานยนต์ต้นแบบได้มีการพัฒนาต่อยอดตัวลูกเบี้ยวแบบเรียวเพิ่มขึ้น เพื่อให้สามารถนำไปผลิตในเชิงพาณิชย์ได้ต่อไป และช่วยให้ประเทศชาติลดการใช้พลังงานลงด้วยครับ
ร่วมสร้างสรรค์รายการโดย บริษัทปตท.จำกัดมหาชน บริษัทบุญรอดบริวเวอรี่จำกัด